ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสงไกล มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา
ปลุกจิต KIDs อาสาวันนี้เราจะพาไปพบกับน้องมินกับความสุขในการดำเนินชีวิตและการนำสิ่งของสุดหวงไปบริจาคเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อไปจากเด็กน้อยขี้โมโหและเอาแต่ใจมาวันนี้จะได้เห็นว่าธรรมะจากการบวชเรียนได้เปลี่ยนเด็กน้อยคนนี้ไปมากขนาดไหนก่อนอื่นเราจะพาย้อนไปดูภาพน้องมินตอนบวชกันก่อนดีกว่านะครับ น้องมินอดีตสามเณรน้อยจากโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 4 หนุ่มน้อยจ้ำม่ำหนึ่งในขวัญใจท่านผู้ชมที่ต้องการบรรพชาเพื่อพัฒนาตนเองจากเด็กน้อยแสนซนที่ต้องใช้การปรับตัวอย่างมากในการบวชวันนี้จิตที่ผ่านการฝึกมาแล้วจะทำให้ชีวิตประจำวันของน้องเขาเปลี่ยนไปมากขนาดไหนไปชมกันได้เลยครับ เช้าวันนี้น้องมินของเราก็ตื่นมาด้วยความร่าเริงแจ่มใสและพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วล่ะครับ
ปกติตื่นกี่โมงครับเนี่ย
ตี 5:45
ตื่นเองหรือเปล่าครับ
ใช้นาฬิกาปลุกฮะ
แล้วปลุกแล้วตื่นเลยหรือเปล่า
ตื่นแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนนะครับ
ตู้มาครับ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
พี่ชยา
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ
ว่ายน้ำอะ
ทำไมอะชอบว่ายน้ำเหรอ ว่ายเป็นเปล่า
เป็นครับ
แม่อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วน้องมินของเราก็จะลงมาทานอาหารที่คุณแม่ได้เตรียมไว้ให้ก่อนไปโรงเรียนทุกเช้าเลยล่ะครับ หลังจากรับประทานอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่น้องมินจะต้องมารอรถตู้รับส่งเพื่อที่จะเดินทางไปโรงเรียน
ปกติคนที่เขาบวชเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กที่ร่าเริงตามภาษาเด็กเลยแต่หลังจากที่บวชมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากหน้าโมไปหลังโมเปลี่ยนไปหมดเลยอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยก่อนไปบวชเนี่ยเวลาไปโรงเรียนก็8 โมงบางทียังไม่ยอมที่จะตื่นแต่ต้องหลังจากบวชมานี่ 5:45 ตื่นทันทีแล้วแต่ก่อนนี่ต้องให้แม่ไปส่งแล้วให้พ่อไปส่งทุกวันนี้ก็นั่งรถตู้ไปเอง
กำลังจะไปไหนครับ
ไปเติม บัตรฮะ
เติมบัตรยังไงอ่ะ
คือ เติมเงินใส่บัตรนะ เอาไว้ซื้อข้าวกินนะ
และทุกเช้าเมื่อคุณพ่อให้เงินค่าขนมน้องมินก็จะเอาไปเก็บไว้ในบัตรของโรงเรียนเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายระหว่างวันด้วยล่ะครับ
มันก็เขาเปลี่ยนไปเยอะเงินทองก็ประหยัดใช้แต่ก่อนว่าให้มาวันละ100ก็ไม่เหลือแต่ทุกวันนี้ให้ละวันละ60 บาทบางทีก็เหลือกลับมา20บางทีก็เหลือกลับมา40มันก็เปลี่ยนไปหมด
พอมาถึงห้องเรียนน้องมินก็จะทักทายเพื่อนๆแล้วก็หยอกล้อกันอย่างสนุกสนานตามภาษาเด็กๆยังไงล่ะครับ
ปรับตัวได้ยังกับโรงเรียนใหม่
อันนี้ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเพื่อน
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาใช่ไหม
ใช่ครับ มีแต่เพื่อนทรยศ เพื่อนทรยศคือเพื่อนแกล้งครับ คนนั่งหน้าคนแรกเลยอะแกล้งที่สุดชอบต่อยท้องผม
แล้วเราไม่แกล้งคืนเหรอครับ
เพราะผมรู้จักให้อภัยครับ
แต่ด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายก็อาจจะมีเล่นกันแรงบ้างแต่น้องมินของเราก็ไม่เคยที่จะโกรธเพื่อนเลยนะครับช่างเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆเลยเพราะเพียงแค่เราเข้าใจปัญหาและรู้จักการให้อภัยก็ทำให้ใจของเราเป็นสุขได้แล้วล่ะครับ
เริ่มเรียนน่าจะประมาณ 8 โมงครับ
สมุดอะไรครับเนี่ย
สมุด สวดมนต์ฮะ
ต้องสวดทุกเช้าไหมครับ
เฉพาะ ทุกวันจะไม่สวดฮะแต่ว่าวันสวดจะ วันศุกร์อะฮะจะสวดทุกวันเลย ภะวา อะระหะโต มาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ก่อนที่จะเริ่มเรียนคุณครูประจำชั้นก็จะนำสวดมนต์และทำสมาธิก่อนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มเรียนในแต่ละวันด้วยล่ะครับ แม่น้องมินของเรานั่งสมาธิได้นิ่งจริงๆเลยนะครับ
ไปดื่มนมครับ นมแบบไหน ขอบคุณครับคุณครู
อ้าวแล้วทำไมไปนั่งทานตรงนั้นล่ะครับน้องเมนแม่นั่งดื่มนมตรงชั้นรองเท้าอย่างสบายใจเลยนะครับน้องเมน หรือการทานอาจจะเป็นหนึ่งในความสุขของน้องมินก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชม
ข้าวสวย ข้าว เส้นค่ะ ขอบคุณครับคุณครูใหญ่
วันนี้จะกินกี่จานครับน้องมิน
หนึ่งจาน เพราะว่าไม่ใช่ของโปรด
ว้ายนี่กระดาษไม่ใช่ของโปรดนะครับแล้วถ้าเป็นอาหารจานโปรดล่ะครับจะขนาดไหนล่ะน้องเมน วิธีการสร้างความสุขของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่การสร้างความสุขในแบบฉบับของน้องมินคงไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ทำใจให้มีความสุขรู้จักการให้อภัยและสนุกกับทุกกิจกรรมก็คงเพียงพอแล้วล่ะครับ ความสุขต่อไปของน้องมินจะเป็นอย่างไรน้องจะน่ารักแค่ไหนติดตามชมช่วงหน้านะครับ
ไก่ได้ยกมา โอ้ยยก1,000ตังเอามินตอบ
ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
นี่ทำการบ้านเหรอ
อ๋อจัดกันว่าง
แล้วการบ้านเราเสร็จยังอ่ะ
ฮะ
การบ้านเราเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้องมาจดทุกเช้าป่ะ
ทุกเช้าเลยฮะแต่ผมเป็นเด็กใหม่ต้องถามเด็กเก่า
ทุกเช้าเมื่อมาถึงโรงเรียนน้องมินก็จะรีบมาจดแบบฝึกหัดที่คุณครูเขียนไว้ให้อย่างตั้งใจเลยล่ะครับ
พร้อมนะต่อนะบวก120แล้วก็5ลบ5บวก10ต่อนะ125ต่อเลยต่อเลย125ไม่มีลบ5บวก10 266บวก533ลบ633บวก122ลบ166ไก่ได้ยกมาโอ้ยยกมือทำไมตังเอามินตอบ
122
ดีมากกว่าที่มันสูงเริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอ้โห แย่งกันตอบคำถามของคุณครูอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ดูมีความสุขกับการเรียนจริงๆเลยนะครับน้องเมน
333ไก่ได้ไหมอุ้ย กันตอบ
600 650 9
เยี่ยมมาก
เอ๊ะ
ถูก
เราไปบวชมาเนี่ยเรานำธรรมะอะไรจากการบวชเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
เช่น สวดมนต์ก่อนนอนฮะ
มีสมาธิในการเรียนมากขึ้นไหม
มากครับ แต่ว่าก็ยังสอบที่โหลเหมือนเดิม ต่อไปผมจะตั้งใจเรียนครับ
ก่อนบวชเราดื้อไหม
ไม่ดื้อ
หลังบวชก็ไม่ดื้อ
ฮะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกครับน้องเมนแค่เรามีสมาธิในการเรียนและมีความตั้งใจยังไงก็ต้องสำเร็จเข้าสักวันอย่างแน่นอน
บ้านปิดประตูอ้าวมิน
บ้านมีประตู
บ้านปิดประตูเหมือนเขาเป๊ะเลย
น้องมีนเป็นเด็กน่ารักค่ะ เขาจะสามารถเข้ากับเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูได้ดี ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยน้องมีนจะซักถาม ก็คุณครูก็จะให้คำแนะนำเข้าไป ดีนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยจะห่วงเล่น จะห่วงสบาย อยู่ที่บ้านมากกว่าที่จะไปปฏิบัติธรรม ก็รู้สึกว่าเขามีจิตใจที่ดี
ก็มีความ ภาคภูมิใจได้ เห็นในสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็พร้อมที่จะ ไปเจอสิ่งที่ดีๆเพื่อนำมาปฏิบัติให้เขาเป็น คนดีและมีแนวทางกลับมาแล้วก็เป็นแบบที่ดีให้กับ เพื่อนๆและผู้ที่อยู่รอบข้างคือเป็นสิ่งสำคัญในการที่ ได้พัฒนาในความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเราประเทศไทยนะ
และคาบนี้ก็จะเป็นวิชาศิลปะเราจะไปชมจินตนาการของน้องมินในการวาดรูปในหัวข้อวันวิทยาศาสตร์กันดีกว่าว่าจินตนาการของน้องมินนั้นจะล้ำเลิศขนาดไหน
แม่เคยเห็นเขาวาดใช่ปะ ถามอ้ำดิ อ้ำที่เขาวาดสวยปะ หุ่นยนต์นะ
วาดตัวไปครับอ้าววาดตัวไป
หุ่นยนต์แมวหุ่นยนต์แมวหุ่นยนต์เป็น สิ่งคือมันเป็น
เขาวาดทีละบาย
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คือมันมีไฟฟ้าแล้วมัน
เขาวาดทีละบาย
คือ
มันช่วยเก็บขยะได้
นี่กำลังวาดอะไรอยู่ครับ
ยานอวกาศ
ยานอวกาศเป็นลักษณะยังไงอะ
สายแว่น
เป็นแบบนี้ครับ
มันนั่งได้กี่คนนะครับ
หลายคนนะครับ
ดูจรวดของวินดิ
ทำไมเขาถึงสร้างยานอวกาศมาสร้างเพื่ออะไรครับ
เอาไว้บินออกนอกโลกครับ
โอ้โหคิดไปไกลขนาดนั้นเลยนะครับน้องเมนแม่เป็นเด็กที่มีจินตนาการสูงมากๆจริงๆแล้วล่ะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับการเรียนคงเป็นสมาธิและที่สำคัญคือความตั้งใจหลังจากบทเรียนน้องมินก็มีสมาธิในการเรียนที่มากขึ้นไปด้วย
สวย สวย
วันนี้สิ่งที่เราได้เห็นในตัวน้องมินคือความตั้งใจและความสุขในการเรียนที่จะส่งผลให้น้องมินกลายเป็นเด็กที่น่ารักและมีความรู้ซึ่งจะส่งผลให้น้องกลายเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศได้เลยแหละครับ ช่วงหน้าเด็กน้อยที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขของเราจะพาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมสร้างความสุขแบบไหนต้องติดตามในช่วงหน้านะครับ
โอ๊ยปวดหลังจังเลยหนัก
ปลูกจิต คิดอาสา ปลุกจิต คิดอาสา
ทุกเช้าวันพระน้องมินและพี่ชายก็จะตื่นมาเพื่อจุดธูปเทียนบูชาพระเป็นประจำเลยล่ะครับ หลังจากที่ไหว้พระกันเสร็จก็ถึงเวลาที่พี่น้องคู่นี้จะต้องมาช่วยกันคัดของเพื่อที่จะนำไปบริจาคแล้วล่ะครับ
นี่ครับ เนี่ยเต็มเลย
ไหนมีอะไรบ้าง
มีของเล่น มีหนังสือ มีเสื้อ มีกระเป๋า
ไหนที่ไหนที่เราชอบเล่น
ไม่มีสักอันเลยฮะจำไม่ค่อยได้แล้ว ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำไมเราถึงอยากเอาของไปบริจาคครับ
ไม่เล่นนะคะโตแล้วค่ะก็เลยจะเอาไปบริจาค
บริจาคเพื่ออะไรครับ
เพื่อได้บุญครับ
บุญจากไหนอ่ะ
การแบ่งปันฮะ
ในหนังสือในเปิดหนังสือในหนังสืออะไร
นี่ไงฮะหนังสือวางอยู่เนี่ย
มีหนังสืออะไรบ้าง
เต็มเลย หนังสือเรียนนี่ฮะ
เดี๋ยวเราปล่อยให้สองพี่น้องคู่นี้เขาได้คัดเลือกของไปบริจาคให้สบายใจกันไปก่อนดีกว่านะครับ
แยกประเภทเหรอครับ
ใช่ครับเราแยกประเภทแต่นั่นมันเป็นแค่ประเภทของเล่นนะฮะ โอ้ยปวดหลังจังเลยหนัก
วันนี้คำสอนของพระอาจารย์เรื่องการแบ่งปันก็ได้ทำให้น้องมินเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแหละครับ
ทำอะไรครับ ให้สามเณรการสามเณรการให้สามเณรมิ้นสามเณรมิ้นให้สามเณร PA นิมนต์ครับ แบ่งปันครับ แบ่งปันครับ เราชอบเพื่อนก็ชอบ แล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ
มิ้นทำไมต้องส่งต่อ
เป็นการสละแล้วก็แบ่งปันครับ
วันนี้สถานที่ที่เราจะนำของไปบริจาคก็คือวัดสวนแก้ว ซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้ๆบ้านของน้องนั่นเองแหละครับ
อยากลองนี่ โอ้ยปิดเปิดเอาไว้เนี่ย ไม่รู้ พี่มันเขียนไหมเดี๋ยวมันเขียนเองไม่เป็นไรมันผ่านอุปสรรคการมาเยอะ
จะไปไหนครับน้องมินครับ
เอาของไปบริจาคครับ
ด้วยความที่น้องมินเป็นคนรักสัตว์พอเห็นความน่ารักของสัตว์หลายๆประเภทก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้เลย
น้องครับมีนกตัวสีฟ้าสีเหลืองเฮ้ยมีกระรอกด้วย เฮ้ยน่ารักกับแม่ น่ารักกับกระรอกแม่ซื้อกระรอกมาเลี้ยงดิ หาอาหารง่ายดีเอาไม้มาให้มันแคะกินก็พอแล้ว แม่มีนกตัวสีฟ้าด้วยอยากเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง ขอพระจันทร์นี่แม่ นกน่ารักจุงแม่อยากได้นกตัวสีฟ้ากับสีขาวอะไม่เคยเห็น
ถึงขนาดที่พระอาจารย์ซับชูเองก็ยังเคยออกปากชมน้องมินว่าเป็นคนมีน้ำใจต่อสัตว์อีกด้วยล่ะครับ
สามเณรมินพระอาจารย์ชื่นชมวันนี้เขามีน้ำใจนะครับเขาแบ่งอาหารให้กับแมวเหมียวด้วยเราก็เดินผ่านแมวเหมียวทุกวันพระอาจารย์เองยังไม่เคยให้อาหารแมวเหมียวเลย
แล้ววันนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระพยอมกัลยาโนมารับของบริจาคพร้อมทั้งให้โอวาทกับน้องมินและครอบครัวด้วยล่ะครับ
สังฆทานานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ขอเชิญขึ้นประเคนเจ้าค่ะ
อ้าววางบนผ้าเลย
ช่วยกันช่วยกันเป็นของเล่นเด็กๆจ้าของเล่นเด็กๆเอาเข้าไปวัดเลยค่ะ
จับเลยลูกจับจับ เอาละ
ค่ะ ถ้าว่างอยู่ตรงนี้ก็มาเลยค่ะ
เอาจิตอาสานี่มันเป็นจิตที่เรียกว่ากุศลจิต คือคิดอยากช่วยอยากช่วย แล้วคิดช่วยมันเกิดอะไรรู้ไหม ชอบช่วยแล้วไม่นานเราจะเชี่ยวชาญ อนาคตจะโชติช่วง ถ้าฝนตกนะ มันมีโจรกับมีหมาวิ่งจะมาอาศัยใต้ถุนบ้านเราเนี่ย เธอว่าจะให้ใครพัก
หมา
หมาก็โจรนะ ตกลงไอ้โจรนี่คนนะ ไอ้หมานะหมาแน่ จะให้ใครพัก หมาเหมือนเดิม ปลอดภัยกว่า ใช่ จิตคนที่คิดอยากช่วยคนเนี่ย มันต่างกับคนที่จะแย่ง นั้นเรามีเรี่ยวมีแรงเราก็แบ่งหามาให้ได้มาแบ่งไม่แย่งของใครเนี่ย ใจประเสริฐและอย่างหนึ่ง การมีจิตอาสาไปช่วยคนช่วยงานช่วยการต่างๆช่วยนี่มันทำลายอะไรไหม ทำลายความเห็นแก่ตัว ถ้าคนเห็นแก่ตัวช่วยคนอื่นได้ปะ เหนื่อย ไม่อยากช่วยไม่อยากให้เพราะเสียดายของ วันนี้เราเอาของเล่นมาให้เด็กที่วัด เด็กเล็กๆบางคนเขาไม่มีของเล่นเหมือนเราที่บ้าน นะแต่มาแบ่งมาปันเนี่ย ใจเรามันใหญ่ใจมันกว้าง
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ของบริจาค
ดีครับ
ดียังไงครับ
ดีที่ได้บริจาคของอะ
แล้วเมื่อกี้ พระพยอมได้สอนอะไรเราบ้างครับ
สอนเรื่องจิตอาสา
สอนยังไงครับจิตอาสายังไง
ดีตรงที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นครับ
ก็มันความรู้สึกตอนนั้นมันบอกไม่ถูกเลยอ่ะคิดว่าน้องเมียนที่จะมาโกนผมล้างห้าวให้เราก่อนเนี่ยเราก็ความรู้สึกความเป็นพ่อนี่นะ เราก็ปื้นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะเราน้ำตาที่จะไหลแต่พยายามที่จะกั้นไว้ว่าลูกเราตัวเล็กๆ7 ขวบรู้จักมาบวชให้เราแล้วมาล้างเท้าให้เราแล้วมากวนเรา เราก็ดีใจแบบพูดไม่ออกไม่มีคำอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไง
หลังจากที่เขาบวชมาแล้วความเปลี่ยนแปลงนี่เยอะมากเลยค่ะก็คือมีเหตุผลขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนบางทีเขาจะไม่ค่อยมีเหตุผลคือทุกคนต้องยอมเขา เหมือนเขาเป็นลูกคนเล็กอะค่ะ พอไปบวชกลับมารู้สึกเขามีเหตุผลเขาเข้าใจว่าคือมีเหตุผลมาหักล้างถือว่าเป็นบุญเลยที่เขาได้มีโอกาสได้ไปบวชครั้งนี้ค่ะก็ดีใจมากๆ
และในวันนี้สิ่งที่เราได้เห็นจากน้องมินก็ทำให้เราได้รู้ว่าการที่จิตได้ผ่านการฝึกฝนจะสามารถเปลี่ยนแปลงเด็กคนหนึ่งไปได้มากขนาดไหนจากเด็กที่เคยเอาแต่ใจให้กลายเป็นคนมีน้ำใจจนเป็นที่รักของคนรอบข้างและเปี่ยมไปด้วยความสุขยังไงล่ะครับ
จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้
ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสงไกล มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา